ครั้งแรกที่หนูเจอผู้หญิงคนนี้คือ หลังจากที่หนูเสียพ่อไปได้เจ็ดวัน
มัวแต่ร้องไห้อยู่นั่นแหละ ลุกขึ้น และไปช่วยฉันเอาของเข้าบ้าน
คุณเป็นใครอะคะ แล้วเข้ามาในบ้านหนูได้ยังไง
นี่พ่อเธอคงไม่ได้บอกเธอสินะ ฉันน่ะเป็นผู้หญิงของพ่อเธอ หรือว่าเธอจะเรียกฉันว่าแม่ก็ได้นะ ฉันไม่ติด เลิกเรียนแล้วก็รีบไปทำกับข้าว แล้วก็ทำงานบ้านด้วยนะ
แล้วทำไมหนูต้องทำคะ
ทำไมต้องทำงั้นเหรอ ก็เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย มีชื่อฉันคนเดียว ไม่มีชื่อเธอ ทำอะไรมากินน่ะ ไม่เห็นจะอร่อยเลย
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไป คุณรู้ไหมตอนพ่อหนูอยู่อะหนูไม่เคยต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้เลย พ่อหนูตามใจหนูทุกอย่าง
นั่นมันพ่อเธอ แต่ถ้าเธออยู่กับฉันน่ะ ฉันไม่ตามใจเธออย่างนี้หรอก เดี๋ยว ถ้าเธอก้าวขาออกไปจากบ้านหลังเนี้ย เธอไม่ต้องเหยียบกลับมาอีก แล้วก็ไปเอาไม้ถูพื้นน่ะ ไปทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวฉันจะไปดูมานี่ ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ก็หนูจะมาหางานทำไง หนูจะได้มีเงิน หนูจะได้ไปอยู่หอ ไม่ต้องมาอยู่บ้านเนี่ย
นี่แกรู้ไหมว่าป้าข้างบ้านเขาพูดถึงแกว่าอะไร แกทำอะไรไม่คิดถึงหน้าฉันเลยนะ ฉันจะขายขี้หน้าไปหมดแล้วเนี่ย
คุณยังจะกลัวขายขี้หน้าอีกเหรอคะ แล้วคุณรู้ไหมว่าคนอื่นเขานินทาคุณว่าอะไร วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่แต่งหน้าแต่งตัว งานการก็ไม่ทำ ขายขี้หน้าพอไหมล่ะ
แก
หลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยให้หนูทำงานบ้าน แล้วหนูก็ไม่ได้ไปหางานทำอีก เพราะต้องเตรียมตัวสอบ
เดี๋ยววันนี้หาข้าวกินเองนะ ฉันจะออกไปข้างนอก คืนนี้ไม่กลับ
นี่คุณ หนูได้งานแล้วหนูจะย้ายไปอยู่ข้างนอก เงินที่พ่อหนูฝากไว้ ขอคืนด้วยค่ะ
เนี่ยแสนหนึ่ง
แสนเดียว ทำไมเหลือแค่นี้อะคะ ก็พ่อบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้าแสนอะคุณเอาเงินไปไหนหมด
ก็ฉันใช้หมดแล้วอะจะเอาไหมถ้าไม่เอาฉันจะได้เก็บ
หลังจากทำงานมาสามปี ก็ไม่เคยได้ผ่านมาแถวบ้านอีกเลย จนกระทั่งต้องมาย้ายทะเบียนออก เลยได้แวะเข้ามา
เอ้า นี่หยกไม่ใช่เหรอ
อ้าวน้าเต๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า โอ้โหหายไปตั้งนานไม่ได้กลับมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้สามปีได้แล้วค่ะ พอดีหนูไปทำงานนะคะ
อ๋อเออหยกไหนๆนานๆกลับมาทีอ่ะมีเวลาก็ไปเยี่ยมแม่บ้างนะ
คงไม่อะค่ะ หนูทำธุระเสร็จก็จะรีบกลับเลย
เอาโยก
พี่นัตตี้
เดินผ่านพี่ก็นึกว่าใคร อันเนี้ยแม่เธอฝากไว้ให้นานละ
อะไรอะคะ
ลองเปิดดู
นี่ มันโฉนดที่ดินที่บ้านนี่ค่ะแล้วทำไมมันเป็นชื่อหนูอะ
เธออะเข้าใจแม่เลี้ยงเธอผิดไปนะ ก่อนที่พ่อเธอจะเสียพี่ก็อยู่ด้วย ตอนนั้นน่ะเขาฝากฝังไว้กับแม่ว่าอยากให้เข้มงวดกับเธอหน่อยเพราะพ่อเขาเลี้ยงเธอมาแบบตามใจมากเกินไปอ่ะ แม่เขาเลยต้องจำใจทำกับเธอแบบนั้นนั่นแหละ ส่วนเงินที่พ่อเธอเก็บไว้ให้ แม่เธอเขาก็เอาไปรักษาพ่อเธอจนหมด แล้วเงินที่แม่เขาเอาให้เธอนะ ก็เป็นเงินส่วนตัวแม่เขาที่หามาอย่างยากลำบากเลย
พี่ ที่พี่สั่งเสียไว้อะ ฉันทำได้แล้วนะ ตอนเนี้ย ลูกเราอะเป็นเด็กดีมากเลยพี่ หมอบอกว่า ฉันจะอยู่ได้อีกแค่สองเดือนเท่านั้น เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแล้วนะพี่
แม่
ลูก
เฮ้ยนี่ไหนทำบ้าอะไรของไหนเนี่ยโน้ตบุ๊กนี่พี่เพิ่งซื้อมาใหม่นะเว้ย
ขอโทษนะคะพี่เทน ก็พี่เคยบอกหนูว่าแอลกอฮอล์สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ไม่ใช่เหรอคะ หนูก็คิดว่าเหล้าทำได้เหมือนกันอะ ขอโทษนะคะ
เฮ้ยนี่ ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
หนูก็เทเหล้าออกไงคะ
เฮ้ย จ่อค้างมาแล้วอะ
ขอโทษนะคะพี่เทน หนูก็แค่อยากช่วยอะ
เธอนี่มันโรคประสาท
เมื่อฉันเรียนรู้ที่จะรักในแบบผู้ชาย ฉันว่ามันก็สนุกดีนะ
โอ้โหดิ ได้ พี่ให้หนูซักผ้าแต่หนูเอากางเกงพี่กับรองเท้าไปซักรวมกันเหรอ
อ้าวไม่ได้เหรอ
นี่มารองเท้าคู่ใหม่ของพี่นะเว้ยดูเนี่ยมันเน่าหมดแล้วเนี่ย
ก็พี่เป็นคนบอกให้หนูซักเองอ่ะหนูกลัวมันไม่สะอาดก็เลยซักรวมกันไปเลย พี่ไม่โกรธหนูใช่ไหม
ได้ถ้างานต่อไปเนี่ยหนูไม่ต้องซักนะพี่ซักเอง
แค่ทำมั่วๆในสิ่งที่ไม่อยากทำจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว
ได้หนูบอกพี่ไปใช้อะไรเนี่ยมันใช้เยอะมากเลยนะ
อ๋อจริงด้วยหนูใช้ชื่อพี่สมัครกรุ๊ปทัวร์ให้พ่อแม่หนูนะ
พ่อแม่หนูสมัครคุกแต่มาใช้เงินพี่เหรอ
เรียนรู้ที่จะยืนอยู่บนที่สูงแล้วก็พูดให้เขารู้สึกผิด นี่พี่หมายความว่าไงอ่ะ พี่เป็นแฟนหนูนะพ่อกับแม่หนูไม่ใช่พ่อกับแม่พี่หรอ นี่นอกจากนี้นะถ้าเขารู้ว่าใช้เงินพี่จ่ายเขาต้องมีความสุขมากๆแน่ๆเลยหนูกตัญญูกับพ่อแม่หนูทำให้พี่รู้สึกผิดหรอ
อืม
ไหน เฮ้ย ไม่เจอตั้งนานอ่ะ แล้วคนนี้คือ
อ๋อเพื่อนฉันเองอ่ะพอดีว่าเพิ่งเจอกันตะกี้เลย
อ๋อไว้ว่างจะทักไลน์ไปนะ
ได้ ทำไมไม่บอกเขาไปว่าพี่เป็นแฟนหนูอะ
ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะแหมพี่เทนก็แค่เพื่อนร่วมงานหนูเองพี่จะคิดมากอะไรเนี่ยรีบซื้อของรีบกลับบ้านกันเถอะ
เต่าครับ
ขอบคุณที่มาส่งฉันนะคะ
ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ได้ ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใครทำไมถึงมาส่งที่บ้าน
อ๋อมันทางผ่านอ่ะหนูก็เลยให้เขามาส่ง
มาส่งที่บ้านไม่พอยังให้ถือกระเป๋าให้ด้วยเนี่ยนะ
ปฏิบัติต่อเพศตรงข้ามโดยไม่สนหรือว่าแคร์ความรู้สึก ก็เขามีน้ำใจอ่ะพี่จะให้หนูปฏิเสธเขาเหรอพี่อย่าคิดไปเองได้ปะ
พี่คิดไปเองเหรอผู้ชายมาส่งถึงบ้านเนี่ยควรอธิบายให้พี่ฟังหน่อยปะ
ไม่อธิบายพี่จะให้หนูอธิบายอะไรอ่ะวันนี้หนูเหนื่อยแล้วพี่ช่วยเข้าใจหนูหน่อยได้ปะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปรอที่หน้าหมู่บ้านนะ
ได้ นี่หนูแอบคุยกับมันเหรอมันหมายความว่ายังไงอะ
ถ้าเขาอารมณ์เสียใส่ก็แค่บอกว่าเขาเป็นบ้า นี่เป็นบ้าอะไรอ่ะหนูก็บอกไปแล้วไงว่าเขาคือเพื่อนร่วมงานพี่ช่วยใจเย็นๆแล้วก็เลิกโวยวายสักทีเถอะ
นี่ไดได ไดพี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อย
ว่ามาสิ
พี่ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยมันชักจะผิดปกติ ไดเปลี่ยนไปมากนะไม่เห็นเหมือนแต่ก่อน
เมื่อก่อนงั้นเหรอ
ได พี่ซื้อเสื้อให้หนูไปแล้วเนี่ยมันหนูไม่ใส่อะ
ก็เสื้อที่พี่ซื้อให้หนูอ่ะหนูไม่อยากใส่อ่ะกลัวมันเก่า
จริงด้วย แต่ว่าพี่ซื้อเสื้อให้หนูตัวตั้งหลายพันเนี่ยหนูก็ต้องตอบแทนพี่บ้างนะ
ได้สิ
พอดีเลยวันก่อนเนี่ยพี่ไปดูเครื่องเกมมาราคาไม่แพงสองหมื่นเองร้านอยู่แค่ตรงเนี้ย ไปดูกัน
พี่เทน อันนี้มันหมายความว่าไงอะ
ไม่รู้ดิ สงสัยตอนไปกินเลี้ยงอะเพื่อนร่วมงานจะไม่ระวังแล้วเผลอมาโดนก็ได้มั้ง
ไม่ระวังแล้วมันจะมาติดคอเสื้อได้ยังไง
นี่ไดพี่ก็บอกไปแล้วว่าพี่ไม่รู้อะจะไม่จบใช่ปะ
คือหนู
ประสาท
ถ้าเบื่อก็แค่เลิกกัน แต่ต้องไม่ใช่ฉันที่เป็นคนพูด เอาอันนี้ไหม ณ เวลานี้ความเย็นชาเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหา
แกจะไม่รับเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก
วันนี้สวย
ไปต่อนะ
นี่ไปช้อปปิ้ง
อ้าว ทำไมพี่ไม่เปิดไฟอ่ะ
พี่ส่งข้อความหาใดโทรหาใดแต่ใดไม่อ่านไม่ตอบพี่เลย
หนูยุ่งกับงานน่ะ แล้วก็ไม่ได้จับโทรศัพท์ด้วย ขอโทษนะคะ
ได
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หนูทำอะไรผิด
ไดไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก พี่แค่เหนื่อย
Yes ฮัลโหลเมย์ออกไปดื่มกันสักแก้วปะฉลองที่ฉันได้ออกจากความทุกข์ทรมานแล้วอะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมชวนไฟกับแพทริกมาด้วยนะ